สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรากลับมาเจอกันในช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนนะคะวันนี้อ้อยพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่ค่ะเรามาที่คลินิกทองนพคุณแพทย์แผนไทยซึ่งอยู่บริเวณชั้น 3 ของห้างสรรพสินค้าสยามดิสคัฟเวอรี่บางท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะวันนี้เราพามาชมอะไรต้องบอกว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะนั่นก็คือแพทย์จีนคุณหมอวิวัฒน์จงหมายลักษณ์วันนี้อาจารย์จะแนะนำให้เรารู้จักกับรูปแบบของการฝังเข็มจริงๆแล้วจะบอกว่ารูปแบบไม่ได้ต้องบอกว่าเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักคำว่าศาสตร์การฝังเข็มของการแพทย์แผนจีนได้ลึกซึ้งแล้วก็มากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอวิวัฒน์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์เนี่ยอ้อยต้องขอย้ำเรื่องสมาชิกนิดนึงก่อนเพราะว่าทราบมาว่าตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์หลังไมค์เราเกลียวกราวเหลือเกินสำหรับใครที่จะสมัครเป็นสมาชิกใครยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกนะคะต้องบอกว่าต้องรีบกันแล้วค่ะเพราะว่าอีกเร็ววันนี้เราจะมีการจัดกิจกรรมพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นเพราะฉะนั้นรีบโทรศัพท์มาเพื่อสมัครเป็นสมาชิกนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 นะโทรศัพท์มาแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ของคุณแล้วก็อายุด้วยนะคะและเมื่อเราได้ชื่อของคุณเรียบร้อยแล้วอีกสักพักหนึ่งทีมงานของเราก็จะส่งบัตรสมาชิกไปให้เก็บบัตรสมาชิกไว้ดีๆนะคะเพราะว่าบัตรนี้สำคัญมากๆทุกครั้งที่เรามีการจัดกิจกรรมคุณจะต้องเอาบัตรสมาชิกกลับมาด้วยนะคะเพราะนั้นใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกต้องรีบกันแล้วค่ะเอาละค่ะอาจารย์คะเรามาคุยกันเรื่องของการฝังเข็มสักนิดนึงก่อน
ครับ
ก่อนอื่นต้องคุยกับอาจารย์นิดนึงก่อนค่ะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเท่าที่อ้อยทราบเนี่ยการฝังเข็มเนี่ยเดี๋ยวนี้องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างที่จะยอมรับ ในรูปแบบการฝังเข็มว่ามันสามารถดูแลอาการต่างๆได้หลากหลายมากเลย
ครับ
ยังไงคะอาจารย์
ต้องบอกว่ามันกว้างจนขนาดที่เรานึกไม่ถึง
ค่ะ อืม
นะครับมันข้ามหลายสาขาถ้าเป็นแบ่งเป็นสาขาการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็น ทุกทุกแผนกเลย
อืม
นะครับทุกแผนกไม่ว่าจะเป็นสูติกุมารเวช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อายุรกรรม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
กระดูก
ค่ะ
ผิวหนัง
อันนี้หมายถึงต่างประเทศเขายอมรับ ว่าฝังเข็มรักษาได้
ต้องบอกว่า
ค่ะ
อนามัยโลกเป็นคน
เป็นคนออกมาการันตี
ใช่ใช่
อื
ไม่ใช่ว่าหมอคนใดคนหนึ่งอนามัยโลกก็รู้อยู่แล้วมันโดย
ม อืม
องค์กรระหว่างประเทศ
อาจารย์แล้วการที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาออกมายอมรับแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการการันตี รูปแบบการรักษาว่ามันสามารถรักษาได้จริงอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ที่จริงอนามัยโลกเนี่ยเขาก็ต้องเป็นองค์กรแพทย์ที่
ค่ะ
พยายามหา อะไรที่มันรักษามนุษย์ได้
อื
แล้วก็ประหยัดที่สุด
ม ค่ะ
แล้วก็ได้ผล
อ๋อ
และให้การยอมรับ
แต่การที่เขาจะยอมรับได้แน่ๆเขาอาจจะต้องมีการตรวจสอบโอ้มีการ
เยอะมาก โอ้เยอะเยอะ
เช็คกันน่าดูเลยล่ะนะคะแล้วก็ทราบมาว่าในแพทย์จีนเนี่ยก็มี
เยอะเยอะ ครับ
องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ออกมายอมรับว่าสามารถรักษาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่
แต่วันนี้ที่เราจะไปคุยกับอาจารย์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหมก็ใหญ่เหมือนกันนะอาจารย์ เห็นอาจารย์บอกว่า คือต้องถามอาจารย์นิดนึงก่อนภาวะการมีบุตรยากเนี่ย ทำไมอาจารย์คือจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการฝังเข็มเนี่ยมันมีประเด็นคุยกันเยอะมากเลยนะคะอาจารย์บอกว่าแหมไหนๆทั้งทีแล้วขอคุยประเด็นนี้หน่อยทีเพราะว่ามันกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆแล้วก็อาจจะยังไม่มีการพูดถึงมันยังไงอาจารย์มันรุนแรงมากหรือมันยังไงคะตอนนี้
คือต้องบอกว่าภาวะคนที่อยากจะมีลูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้ประเทศจีนที่มีประชากร 1,300 กว่าล้านคนเนี่ย
ค่ะอาจารย์
เขาก็มีปัญหาเรื่องมีบุตรยาก มีคลินิกมีบุตรยาก
อืมอืมค่ะ
ในคนข้างนอกมองไปว่าเขาประชากรเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาเองเนี่ย ก็มีคู่สามีภรรยาที่มีบุตรยาก ซึ่งเคยมีตัวเลขว่าถ้าสามีภรรยาแต่งงานกัน100คู่เนี่ย
อืม ค่ะ
มีประมาณ 10-15 คู่ที่มีปัญหา
ค่ะ คำว่ามีบุตรยากก็คือสามีภรรยาอยากมีบุตร
ใช่
แต่มีไม่ได้
ใช่
อื
แล้วก็เป็นปัญหาของทั้งสองฝ่ายด้วย
ม อื
ต้องดูแลทั้งสองฝ่ายว่าปัญหามาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราก็บอกกับคนไข้ว่าไม่อยากจะให้คนไข้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตาบอดคำช้าง
อ๋อค่ะ
นะครับว่า ประเด็นอยู่ตรงไหน เหมือนกับตาบอดไปคำถูกท้องช้างก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ท้องช้างเนี่ยแบน
ค่ะ
ช้างนี่เหมือนกระดาน
อ่า
ถ้าไปจับถูกหางช้างก็บอกว่าช้างนี่เหมือนงู
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
นะเพราะว่าเขามองไม่เห็นทั้งตัว
ถูกต้องค่ะ
นะครับ ตอนนี้เราก็บอกคนไข้ว่าคุณควรไปตรวจทางวิทยาศาสตร์ให้รู้สาเหตุว่ามาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ฝ่ายผู้ชายเนี่ยง่ายหน่อย ฝ่ายผู้ชายก็คือ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเชื้ออ่อน
ค่ะ
ก็เพิ่มสเปิร์ม แต่ว่าคำว่าเพิ่มสเปิร์มว่าง่ายเนี่ย
อืม ค่ะ
ในแผนปัจจุบันยังไม่มียานะ
อืม
แต่ในยาจีนเนี่ย
ค่ะอาจารย์
มียาตัวนี้อยู่ รู้มาประมาณ 1,400 กว่าปี
ภาวะการมีบุตรยากในบ้านเราในประเทศไทยเราในปัจจุบันเยอะแค่ไหนคะอาจารย์
ก็ประมาณนี้ฮะ ตัวเลขที่ผมบอกเนี่ยประมาณ
ค่ะ
10-15 คู่ต่อ 100 คู่ เยอะนะ ท่านนับจำนวน
ประมาณเกือบ 15%
ใช่ เกือบ 15%
อืม ค่ะแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงรูปแบบการรักษาภาวะการมีบุตรยากของแผนปัจจุบันนี้เขาจะใช้รูปแบบการรักษาเท่าที่อ้อยทราบก็จะมีเรื่องของการกิฟต์การทำหลอดแก้วแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะอาจารย์ถ้าแผนปัจจุบัน
ก็เริ่มต้นก็เริ่มจากฉีดเชื้อก่อน แต่ยังไงก็ต้องไฟเอาก็หาว่า
อ๋อ ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าในเรื่องมดลูก
ค่ะ
เช่น
อืม
ผนังมดลูกดีไหม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ท่อนำไข่ดีไหม
ค่ะ
เรื่องสูติเนี่ยมีปัญหาอะไรไหม
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ตรวจแล้วไม่เจอปัญหาอะไรเลย
อืม
แต่ก็ไม่มี
อ
ทั้งสเปิร์มของผู้ชายก็ปกติทั้งผู้หญิง
แข็งแรงดี
ปกติหมดแต่ไม่มี
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นั่นโทษว่าอะไร บางคนก็โทษว่า
นั่นน่ะสิ
น่าจะเป็นเอนไซม์ที่อยู่ในภาวะช่องคลอดของผู้หญิง
ค่ะอาจารย์
กับสเปิร์มเนี่ยไม่เข้ากัน
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเป็นกับดัก
ค่ะ
สเปิร์มเข้ามาเนี่ยฆ่าตายหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ส่งเท่าไหร่กองทัพมาเท่าไหร่ก็ฆ่าตายหมดเลย มันก็ไม่มีตัวหลุดรอดที่จะไป
อืม ค่ะ
นะครับถึงเส้นชัยนั้น
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าโอลิมปิกเนี่ย
ค่ะ
เราว่าแข่งขันกันค่อนข้างจะดูเดือดใช่ไหม
ค่ะ
สู้มนุษย์ แบบเราที่จะมาเกิดไม่ได้
ค่ะ
เพราะเราต้องผ่านตั้งกี่ล้านคนกว่าจะมาเป็นเรา
ถูกต้อง
เราต้องแบ่งแย่งกับคนอื่นเพื่อจะเข้านี่เป็นล้านล้าน
ค่ะ
เพื่อจะเข้าเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยมันยากกว่าเยอะ
อืม
หลายคนไม่เข้าใจ
ค่ะแต่ก่อนอื่นขอถามอาจารย์นิดนึงก่อนค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการรักษาของแพทย์จีนเนี่ยนะคะอาจารย์คำว่าการมีบุตรยากเนี่ย มันยังไงคะอาจารย์คือแต่งงานกันได้สักกี่ปีถึงจะมองว่าตอนนี้คู่สามีภรรยาเนี่ยเข้าสู่คำว่ามีบุตรยากแล้วมันมีเกณฑ์ไหมคะ
เมื่ ออดีต มีฮะเมื่อก่อนเกณฑ์มันเลื่อนลง
อืม อ๋อ
เมื่อก่อนว่าคู่สามีภรรยาถ้าแต่งงาน2 ปีอยู่ด้วยกันฉันสามีปกติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการคุมด้วยวิธีใดๆ
ค่ะ
2 ปีเนี่ย
ค่ะ
ถือว่ามีบุตรยาก
คือภาวะปกติคือถ้าคุณแต่งงานกันสามีภรรยาแล้วก็ไม่ได้มีการคุมกำเนิดกันภายใน2ปียังไงคุณก็ต้องมีน้องแล้วมีลูกแล้วอันนี้คือปกติแต่ถ้าเกิดว่า2ปีไม่มีเนี่ยแสดงว่าคุณเข้าสู่ภาวะนี้แล้ว
ใช่ ไม่กับ ปัจจุบันจับเหลือปีเดียว
มันทำไมมันลดลงอ่ะอาจารย์จาก2ปีทำไมมันเหลือปีเดียวล่ะคะเพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันมีการคิดว่า2 ปีมันน่าจะนานเกินไป ถ้าคนอยู่ด้วยกันปกติสามีไม่ได้เป็นเซลล์ไม่ได้ไปออกต่างจังหวัดไม่ได้ออกต่างประเทศ
อืม ค่ะ
อยู่ด้วยกันน่ะมันน่าจะเจอสักรอบเดือนหนึ่ง
ค่ะค่ะ
มันก็เลยคิดว่าแหม12เนี่ย12 เดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าพอแล้วนะ
ค่ะ
1 ปีถือว่ายาก
แล้วอย่าง
แล้วถ้าเป็นผู้หญิง
ค่ะอาจารย์
ตัวผู้หญิงเองอายุเกิน30
ค่ะ
จับได้ครึ่งปี
หญิงเกิน30เหลือครึ่งปีเอามันลงมาอีก
ลงอีก
แล้วผู้ชายล่ะอาจารย์
ผู้ชายเนี่ยเมื่อก่อนไม่ค่อยนับอายุเท่าไหร่เพราะว่าตามสถิติเนี่ยผู้ชายที่มีอายุมากที่สุดแล้วก็มีลูกได้เนี่ยอายุ88
ฮะ ฮะ โอ้88นี่ยังถือว่ามีลูกได้เหรอฮะ
คือถ้าเขาร่างกายแข็งแรงสเปิร์มเขาดีเนี่ย
ค่ะ
88ก็มีลูกได้เศรษฐีคนหนึ่งอายุ 75
ฮะ ค่ะ
มีลูกคนสุดท้องได้อ่ะเศรษฐีที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย
อืม ค่ะอาจารย์
ไม่กล้าเอ่ยชื่อเดี๋ยวโดนฟ้อง
ใช่ <laughs> ค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวอ้อยไปติดประเด็นที่อาจารย์บอกว่าถ้าผู้หญิงอายุเกิน30ปี ถ้าแต่งงานแล้ว แล้วก็ไม่ได้คุมกำเนิดในภาวะปกติ แต่งงานแล้วไม่ได้คุมกำเนิดภายใน6เดือนจะต้องตั้งครรภ์ได้แล้วอันนี้คือปกติแต่ถ้าเกิน6เดือนไปแล้วนี่แสดงว่าคุณเข้าสู่ภาวะการมีบุตรยากแล้ว แต่คราวนี้บางคนอย่างนี้อาจารย์บางคนเนี่ย บางท่านก็บอกว่ามีลูกคนแรกก็มีง่ายคนที่สองก็มีง่ายแต่พอมามีคนที่สามคนที่สี่กลับมียากแล้วคำว่าภาวะการมีบุตรยากนี่มันจะต้องเริ่มจากคนแรกเลยไหมหรือยังไง
คือถ้าอย่างนั้นไม่ถือว่ามีบุตรยากเพราะเคยมีบุตรมาแล้ว
อ๋อเข้าใจละถ้าเคยมีบุตรมาแล้วอาจจะเคยมีแล้วคนนึงแล้วคุณอาจจะหาสัก2-3 ปีแล้วมามีบุตรอันนี้เรายังไม่ถือว่ามีบุตรยาก
ไม่ถือ
แต่คำว่ามีบุตรยากของอาจารย์คือยังไม่เคยมีบุตรเลย
ไม่เคยปฏิสนธิเลย
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละอืม
ไม่เคยมี จริง นะครับ
ค่ะและจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าการมีบุตรยากเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่ามันไม่ใช่เกิดจากฝ่ายผู้หญิงอย่างเดียวมันต้องมีเรื่องของผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ถูก
ใช่ไหมคะปกติแล้วโดยภาพรวมเนี่ยการมีบุตรยากมันจะมีบุตรยากได้ก็ต่อเมื่ออะไรคะอาจารย์
ครับ สิ่งหนึ่งที่มองไม่เห็นและคิดว่าน่าจะ
ค่ะ
มีผลก็คือความเครียด
แผนปัจจุบันเขามองว่าความเครียดมีผล อืม
เพราะว่า
ค่ะ
สังเกตว่าผู้หญิงที่ทำงาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทางด้านแรงงานสมอง
ค่ะ
มีบุตรยาก
ค่ะอาจารย์
เป็นผู้จัดการใหญ่มีหน้าที่รับผิดชอบสูง
อือฮึ
มีบุตรยากกรรมกร ก่อสร้าง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีลูกง่ายเหลือเกิน
เออนั่นน่ะสิอาจารย์
ไม่มีภาวะความเครียดอะไรอย่างอื่น
ค่ะ
ดังนั้นความเครียดเนี่ยมีส่วนอย่างมากในการที่ทำให้มีบุตรยาก
อืม ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือยิ่งเครียดว่าไม่มีลูก
ค่ะ
มันก็จะยิ่งไม่มีลูก
ยิ่งเพิ่มทวีความเครียดขึ้นไปอีกอืม
ผมมาบอกคนไข้หลายคนว่าถ้าคุณยิ่งเครียดว่าจะไม่มีลูกเนี่ยมันก็จะไม่มี
อืม
หรือว่าปล่อยไปสบายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากความเครียดแล้วมีอย่างอื่นไหมคะอาจารย์ความแข็งแรงของคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
เนื่องจากภาวะสังคมเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายแต่งงาน ช้าขึ้น
ใช่ค่ะ
อายุมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
กว่าเริ่มจะแต่งงานเนี่ยหลายคู่เนี่ยอายุเกิน30ทั้งคู่
ค่ะ
นะวัยที่เหมาะที่จะมีบุตรก็คือ25 35
25 ถึง 35
ผู้หญิงนะเดี๋ยวว่าแต่ผู้ชายยังไม่ได้กำหนดอย่างที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ยไปได้ไปอีกแต่ว่าพอผู้ชายอายุ60เนี่ยเขาก็เริ่มตรวจเชื้อ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ถ้าเกิดไม่มีบุตรแต่แรกๆก็
อ่าฮะ
ไม่ค่อยตรวจเท่าไหร่ไม่เน้นผู้ชายไปหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็ต้องนับเชื้อ
อืม
สเปิร์มเขาดูว่าโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
มันง่ายนิดเดียวของผู้ชาย
อืมค่ะ
สเปิร์มเขาดู
ค่ะ
ดังนั้น ถ้าอายุมากเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าแต่งงานช้า
ค่ะ
พอแต่งงานช้าพอเริ่มแต่งงานก็จะสร้างครอบครัวก่อน ผมเจอหลายคู่เนี่ยเขาบอกว่าพอแต่งงานเนี่ยเนื่องจากว่ามาทั้งคู่มาด้วยความยากจน
ค่ะ ค่ะ อืมขอเก็บเงินขอเก็บเงินสักพักก่อน
background ขอเก็บเงินสร้างครอบครัวก่อนเพื่อกลัวว่าลูกเกิดมาแล้วเนี่ยจะลำบาก
ใช่ อืม
ก็เลยสร้างครอบครัวจนเพลินเลยผู้หญิงอายุไปแล้ว 38
แต่งงานตอนแต่งงานก็35เข้าไปละขอสร้างครอบครัวอีก5 ปีจะมีลูกก็ตอน40
ใช่ แล้วบางคนก็มีความเชื่อผิดๆว่า
ค่ะ
40ก็45ค่อยมามีลูกก็ได้
อ
ซึ่งอันนั้นื
ม
ผิด ผมบอกกับคนไข้แบบเข้าใจง่ายๆว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนกับคุณจะเบิกของอะ
อือฮึ
แต่โรงงานมันเริ่มปิดแล้ว ต้องจะเบิกอะไร
อืม เบิกลำบากแล้วล่ะค่ะอาจารย์
หนึ่งนะ ผู้หญิงต้องมีไข่ที่สมบูรณ์
อืม
ไข่ที่สมบูรณ์
อือฮึ ค่ะ
ผู้ชายต้องมีสเปิร์มที่สมบูรณ์
ถูกต้องค่ะ
นะถ้าผู้หญิงมีปัญหาเรื่องไข่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าอายุเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับโกดังจะปิดแล้ว <laughs> คุณจะเบิกของนะเบิกไม่ได้ละ
ค่ะ แสดงว่าอายุก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน
สำคัญ
นะคะจริงๆแล้วประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการมีบุตรยากยังมีอีกหลากหลายนะคะเราเปิดประเด็นกันในช่วงเบรกแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์แบบแผนปัจจุบันนะคะอาจารย์คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองไปพูดถึงศาสตร์การแพทย์แผนจีนบ้างว่าศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยแพทย์จีนท่านวิเคราะห์ภาวะการมีบุตรยากด้วยสาเหตุอะไรและเราจะใช้วิธีไหนในการที่จะป้องกันและสำหรับใครที่ตอนนี้นะคะเข้าสู่กระบวนการไม่ใช่กระบวนการต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มของคำว่าภาวะการมีบุตรยากเนี่ยอ้อยเชื่อว่าถ้าคุณได้ติดตามรับชมรายการในช่วงนี้คุณจะเข้าใจว่าคุณจะรักษาตัวเองอย่างไรและก็อยากจะมีบุตรจะทำยังไงเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ